ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4508 นะครับ แสงอาทิตย์สะท้อนกับขบวนรถเป็นสีทองเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทาง บางบำรุไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ผ่านชุมชนบ้านเม็งไปแล้วนะครับกำลังจะ ลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เพื่อไปเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ